รายการฮะ ตอนนี้ bond yield สหรัฐมันขึ้นมา สี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งเวลา bond yield มันขึ้นเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งในไทยด้วยนะฮะโดยเฉพาะโดยยิ่งกลุ่ม Finance นะฮะทุกๆครั้งที่เวลา bond yield ขึ้นเนี่ยกลุ่ม Finance จะลง และทางตรงข้ามถ้า bond yield ลงเนี่ยกลุ่ม Finance จะขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าผมคิดว่าลูกคนฟังรายการนี้หลายๆคนนะฮะชอบเล่นหุ้นกลุ่มนี้นะฮะเพราะฉะนั้น bond yield เป็นอะไรที่ต้องจับตาดูคำถามคือ bond yield มันกลับมาขึ้นเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยมันจะขึ้นไปต่อไหมแล้วจะขึ้นไปไกลได้ขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวเชิญผู้เชี่ยวชาญมาเล่าให้ฟังดีกว่าครับเชิญก้องครับก้องครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับตุ๊ก
ฮะ ถามเลยคิดว่า bond bond yield จะเป็นยังไงต่อไป
โอเค เอาเอาสาเหตุก่อนแล้วกันนะครับก็จริงๆสาเหตุมันมันประดังประเดหลายเรื่องเหมือนกันหนึ่งก็คือเรื่องที่เราคุยกันเมื่อเมื่อพุธที่แล้วนะครับที่ผมมาบอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประชุมแบงก์ชาติญี่ปุ่นนะครับแล้วก็วันนั้นก็ก็เตือนไว้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนนโยบายนะใช่ไหมครับแล้วเขาก็เปลี่ยนจริงๆแล้วก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ
อ่าฮะ ฮะ อ่า อืม
ก็เป็นประเด็นแรกก็คือ ญี่ปุ่นเนี่ยยิวขึ้นแรงเพราะว่าเขาเปลี่ยนนโยบาย อันที่สองก็คือวันก่อนเนี่ยกระทรวงการคลังอเมริกาเนี่ย
อืม
มีการประกาศแผนการขายบอนด์การกู้เงินนะครับแล้วก็ประกาศของไตรมาสนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับก่อนหน้านี้คิดว่าจะกู้มาสัก
อืม
เจ็ดแสนล้านดอลลาร์นะครับประกาศออกมาล่าสุดเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็นหนึ่งล้านล้านนะครับ
อืม
แล้วก็ไตรมาสสุดท้ายอยู่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น นะครับซึ่งเยอะมากครึ่งปีหลังเนี่ย หนึ่งจุดแปดห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นการเป็นการปรับขึ้นค่อนข้างเยอะด้วยนะครับก็เลยทำให้ ตลาดเนี่ยคาดว่ามันจะมี bond supply ออกมาเยอะนะครับแล้วก็ทำให้
ฮะ
bond yield มันขึ้นนะครับก็เป็นปัจจัยที่สองปัจจัยที่สามก็คือไอ้
อ่าฮะ
Fitch Rating ก็มา downgrade อีก
อืมอันอันนี้อเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะอยู่ก็ว่า downgrade
นะครับ ใช่ครับ ก็มีหลายคนก็ออกมางงว่าเอ๊ะมา downgrade แล้วก็เขาก็ให้เหตุผลว่าเพราะว่าเรื่อง debt ceiling ซึ่งมันก็ผ่านไปแล้วนะแล้วก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไอ้เรื่องที่ไอ้แผนออกบอนด์ใหม่เมื่อคืนด้วยเพราะว่ามันเป็นข้อมูลใหม่เขาไม่เขาไม่ได้เอามาเกี่ยวนะครับบางคนก็งงว่าทำไมมา
มันไปแล้วอืม
downgrade ตอนนี้แต่ว่า
อืม
anyway ก็ downgrade ไปละแล้วมันก็ทำให้ sentiment มันก็ก็แย่ลงไปเหมือนกันนั่นคือบอนด์มันจะออกมาขายเยอะแต่ว่า
อ่า
rating มันแย่ลงด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็เลยก็เนี่ยสามอันเนี่ย yield มันก็ก็เด้งไปพร้อมๆกันนะครับขึ้นมาเห็น
อ่าฮะ
สี่เปอร์เซ็นต์ อีกรอบหนึ่งนะครับก็ คิดว่าเหตุเหตุผลที่ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของของ บี โอ เจ นี่แหละนะครับ
อืม
ในภาพนี้ก็จะเห็นว่า บี โอ เจ เนี่ย เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเขาปรับตัว yield curve control ขึ้นนะครับ เขาบอกว่าจริงๆเนี่ย yield curve control target เนี่ยอยู่ที่เดิม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
แต่ว่าเขาบอกว่าเขาจะให้ขึ้นมาถึงได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับโดยที่ระหว่าง ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่ง เนี่ยเป็น flexible target
อืม
ก็คือเขาอาจจะแทรกแซงที่ ศูนย์จุดห้า ก็ได้หรือจะปล่อยให้มันเกินไป ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด ก็ได้
อืมอืม
นะครับ แต่ว่ายังไงก็ไม่เกินหนึ่งฉะนั้นเนี่ยจากเดิมเนี่ยไอ้ hard ceiling เนี่ยคือ ศูนย์จุ ห้า ตอนนี้ hard ceiling ขึ้นไปเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทนละ
อ่าฮะ
อันนี้มันก็จะเห็นว่า bond yield ญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมาวิ่งแทนที่จะไม่เคยเกิน ศูนย์จุดห้า เนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ย ศูนย์จุดหก ละ
อ่าฮะ
นะครับ มันก็ทำให้ bond yield อเมริกาเนี่ยเด้งขึ้นไปตาม
เวเวลา bond yield เอ่อญี่ปุ่นมันขึ้นเนี่ยมันกระทบ bond yield สหรัฐยังไงอะฮะ
ครับที่เราคุยกัน week ที่แล้วเนี่ยเราบอกว่า
อ่าฮะ
bond yield ญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็น source of fund ของโลก เพราะว่า
อ่า
ดอกเบี้ยญี่ปุ่นเนี่ยมันต่ำที่สุดในโลกใช่ไหมครับดอกเบี้ยนโยบายติดลบ
ฮะ
ดอกเบี้ยสิบปีไม่เกิน ศูนย์จุดห้า ทีเนี้ยคนก็จะกู้เงินจากญี่ปุ่น
ฮะ ฮะ
ที่ดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ไปลงในอเมริกาที่ได้ดอกเบี้ย สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ในปัจจุบัน
ฮะ
ทีเนี้ยมันก็จะมีไอ้สิ่งที่เขาเรียกว่า carry trade พวกเนี้ยก็คือกู้เงินออกจากญี่ปุ่นเพื่อจะไปลงที่อื่นแล้วก็กินในส่วนต่างดอกเบี้ยตรงเนี้ยนะครับ
อืม อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยพอต้นฝั่งต้นทุนมันขึ้นเนี่ยมันก็กลายว่าไอ้ไอ้ส่วนต่างมันก็จะแคบลง
อ่าฮะ
หรือบางคนก็ต้องเอาเงินกลับมาคืนนะครับ
อ่าฮะ
มันก็ทำให้ เวลายิวญี่ปุ่นมันขึ้นเนี่ยมันกระทบทั้งโลกเพราะมันถือเป็นต้นทุนของการลงทุนของทั่วโลกนะครับ
อ๋อ โอเค
ทีนี้เนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันก็ขึ้นตามกันเลยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมาจากประมาณสัก ศูนย์จุดสี่ห้า นะครับขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยประมาณสัก ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ อเมริกาก็ใกล้เคียงกันนะครับขึ้นมาประมาณสักสิบกว่า bip เหมือนกัน นะครับมันก็ก็เป็นไปตามกัน
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ย ถามว่ามันจะมันจะขึ้นต่ออีกไหมนะครับก็เราเห็นแบงก์ชาติญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มเข้ามาแทรกแซงละนะครับหลังจากที่ประกาศ เปลี่ยนปรับเป้า yield curve control ขึ้นไปเนี่ย bond yield มันเด้งขึ้นมาแรงเนี่ยพอเริ่มเห็นตัวเลข ศูนย์จุดหก เนี่ย บี โอ เจ ก็เริ่มอัดเงินเข้ามาใหม่เริ่มกลับเข้ามาซื้อละพยายามจะ cap yield ไม่ให้มันเกินจากนี้นะเพราะว่า
ครับ
ขึ้นเร็วเกินไปญี่ปุ่นก็มีปัญหาเหมือนกันก็เป็นต้นทุนของเขาในการ ในการออกบอนด์เหมือนกันแล้วญี่ปุ่นเนี่ยความจริงหนี้เนี่ยภาครัฐเนี่ยสูงที่สุดในโลก
อืม กระฉูดกระฉูด <laughs> ฮะ
ใช่ไหมถ้าเกิดปล่อยให้มันขึ้นเร็วๆเนี่ยญี่ปุ่นก็ก็มีปัญหาเหมือนกัน
อ่า
แล้วเนี่ย ระยะสั้นเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มส่งๆละนะ bond yield ที่ขึ้นมาเนี่ยเกินทะลุ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันคงไปอีกไม่ไม่ได้ไกลมากนะครับ
อืม
มันก็จะมีเหลือประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นการขายบอนด์ของอเมริกาที่ที่มันจะเข้ามานะครับมันก็อาจจะทำให้ bond yield เนี่ยขึ้นได้นิดหน่อยนะครับแต่ผมก็มองว่าอาจจะขึ้นไม่เกิน สิบ ยี่สิบ bip จากปัจจุบันนะครับก็อาจจะขึ้นไปสัก
อืม
สี่จุดหนึ่ง สี่จุดสอง
อืม
นะครับไม่ไม่น่าจะเกินนี้นะครับ
ฮะ
อ่านั่นก็เป็นเป็นภาพระยะสั้นแต่ว่าความจริงก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็ ก็ผมว่า bond yield เนี่ยเราคาดว่าจะไม่เกินนะครับแต่ว่าถ้ามันเกินถ้ามันทะลุขึ้นไปเนี่ยผมว่ามันก็อันตรายกับกับตลาดหุ้นเหมือนกัน นะเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย bond yield มันขึ้นแรงๆทีไรแล้วก็ขึ้นเกินเกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ทีไรเนี่ยมันไม่ค่อยดีกับตลาดหุ้นทุกรอบเลยนะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยตอน October ปีที่แล้วเนี่ย bond yield มันขึ้นมาแรงๆนะครับแล้วก็หุ้นก็ลงไปนะครับตอนต้นปีก็เหมือนกันนะครับเดือน Feb เนี่ย bond yield ก็ขึ้นมาแรงแล้วก็ตลาดหุ้นก็ปรับฐานลงไปนะครับฉะนั้นเนี่ย
อืม
รอบนี้ก็ขึ้นมาเกินสี่อีกแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดมันยังขึ้นแรงต่อจากนี้เนี่ย ก็ก็ต้องระวังเหมือนกันฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าก็ต้องจับตาดู bond yield ช่วงนี้ก็อาจจะ wait and see ไปก่อนนะครับเพราะว่า
อ่าฮะ ส่วนส่วนส่วนหนึ่งหมายความว่าตลาดหุ้นสหรัฐที่ขึ้นมาเนี่ยส่วนใหญ่ขึ้นกลุ่ม tech มันขึ้นแรง
ใช่ครับ
อ่าฮะ
แล้ว จริงๆกลุ่ม tech เนี่ยเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า long duration stock ใช่ไหมครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ทุกคนเนี่ยมองว่า cash flow จริงๆเนี่ยมันอยู่อีก สิบยี่สิบ ปีข้างหน้า
อ่าฮะ
นะเวลา discount กลับมาเนี่ยไอตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันก็เลยมีผลค่อนข้างเยอะ
มูลค่ามันก็จะ อ่าฮะ
ถ้าเกิด bond yield มันขึ้นแรงๆเนี่ยมูลค่ามันก็จะกระทบเยอะ
อธิอธิบายนิดหนึ่งคือพวก tech เนี่ยฮะช่วงสั้นเนี่ยมันยังไม่กำไร มันจะกำไรสักห้าปีสิบปีข้างหน้า เพราะฉะนั้นเวลาเขาคิดมูลค่าหุ้นกลุ่ม tech เนี่ยว่าควรจะเทรดที่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะเอาไอ้เงินที่จะเกิดขึ้นสิบ ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย discount กลับมาเป็น present value อันนี้ technical term นิดหนึ่งนะแต่ว่าเงินปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีค่าน้อยกว่าเงินในอนาคตที่หมายเอามาเท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลา bond yield ขึ้นเนี่ยไอ้ตัว discount rate เนี่ยฮะส่วนใหญ่เขาใช้ราคาพวก bond yield ในตลาดนี้กัน พอ yield ขึ้น discount rate ก็จะเพิ่มสูงขึ้น present value ก็จะยิ่งเล็กลงไปอีกหุ้นก็อาจจะมีปรับฐานได้
ผม ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเพราะว่าอย่างที่คุณฟลุกบอกก็คือกลุ่ม tech มันมันนำตลาดขึ้นมาในรอบนี้
อืม
แล้วมันก็เป็นกลุ่มที่sensitive กับ bond yield ค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะถ้ายิวเด้งไปแรงๆเนี่ยก็อาจจะอันตราย แล้วก็ถ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว earning yield gap ตอนนี้มันก็ต่ำมากด้วยนะครับ
อืมอืม
ตอนนี้ความจริงถ้าเกิดอัปเดตล่าสุดเนี่ยไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับลงมาประมาณตรงนี้ละนะครับก็ต่ำสุดตั้งแต่ตอนไม่นับ ดอท คอม เนี่ยก็แทบจะต่ำสุดในในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็แปลว่าถ้า bond yield ขึ้นไปอีกเนี่ย ถ้าหุ้นไม่ลงเนี่ย earning yield gap มันก็จะแคบเข้าไปอีกนะมันก็ทำให้
อ่ามันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ต้องระวังผมคิดว่า bond yield เนี่ยต้องจับตา เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือไอ้ประเด็นเรื่อง บี โอ เจ เนี่ยอาจจะอาจจะเบาใจไปได้เพราะเขาเริ่มแทรกแซงแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าไอ้ประเด็นเรื่อง supply ของบอลที่มันจะออกมาขายเนี่ยหนึ่งล้านล้านในไตรมาสนี้เนี่ยก็ต้องดูเหมือนกันว่าตลาดจะสอบได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
นะครับแล้วก็ไอ้ผลของการ downgrade เนี่ยมันจะทำให้demand มันโดนกระทบมากน้อยขนาดไหนเหมือนกัน
อืม
นะครับ
เพราะว่ากองบางกองเนี่ยเวลาเขาจะซื้อบอลเนี่ยเขาก็จะมีกำหนดชัดเจนว่าต้องเรตติ้งไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ถึงจะซื้อได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ แต่ความจริงถ้าถ้าถ้าด้วยเรตติ้งเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกระทบไม่มาก เพราะว่ามันลดจาก Triple A ซึ่งสูงสุดไปเป็น Double A บวก
อ่าก็น็อตเดียวอ่า
ซึ่งมันก็ยัง ใช่ครับ แล้วก็ยังสูงมากอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ผลจริงๆจากจากข้อจำกัดของการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีมากนะครับแต่ว่าผลด้าน
อ่าฮะ อืม
sentiment เนี่ยเราก็อาจจะประเมินลำบากนิดนึง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ก็ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตาดูนะว่ามันจะเด้งไปถึงเท่าไหร่ ถ้ามันหยุดที่ระดับนี้แล้วก็ไม่เกิน สี่จุดหนึ่ง เนี่ยผมว่าตลาดก็ยังพอไปต่อได้ แต่ถ้ามันทะลุขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งนะครับในการลงทุน
อืม
นะครับ แล้วก็ สุดท้ายแต่ว่าเราก็ยังมองว่าปลายปีเนี่ย bond yield ก็ยังน่าจะลงต่ำกว่าปัจจุบันนะครับ
อ่าฮะ
เราก็ยังมองสิ้นปีที่ที่ สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันก็จะมีปัจจัยเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจที่มันจะเริ่มจะชะลอลงนะครับ แล้วก็แนวโน้มดอกเบี้ยของเฟดซึ่ง
อ่าฮะ
พอไปปลายปีเนี่ยตลาดก็จะเริ่มมองไปปีหน้านะว่าเฟดจะเริ่มลดดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับแล้วเนี่ย bond yield ก็คงจะถ้าเกิดเรื่องปัจจัยเรื่อง supply มันผ่านไปเนี่ยก็อาจจะปลายปีสิ้นปีน่าจะจบประมาณสัก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็ไม่น่าจะสูงกว่านี้แต่ว่าระยะสั้นก็ต้องระวังนิดนึง
เพราะตลาดก็ยังคาดหวังอยู่ว่าเดี๋ยวครึ่งสิ้นปีนี้เฟดจะเริ่มคัดดอกเบี้ย
เอ่อก็ความจริงอาจจะเป็นต้นปีหน้านะครับที่เฟดจะเริ่มคัดนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเหมือนกันว่าตัวเลขเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ยังดู <laughs> ใช่มันมันก็ยังดูว่ามันมันยังไม่ได้ไม่ได้แย่มากขนาดจะจะคัดได้นะครับ
อ่าฮะ มันมัน support หรือเปล่า อ่า โอเคน่าจะครบถ้วนนะคือแล้วถ้าลิงก์มาหุ้นไทยก็คือถ้าเกิด bond yield มันสูงขึ้นไปต่ออีก สิบยี่สิบ bip เนี่ยผมว่าก็จะช่วยกดดันให้กลุ่ม Finance เนี่ยมันปรับลดลงมานะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถ้าการเขาเคยอัปเดตหลายรอบแล้วฮะว่าทุกๆครั้งที่เวลา bond yield มันขึ้นเนี่ยหุ้น Finance มันจะลงซึ่งเอาจริงในแง่ในแง่เอ่อ linkage เนี่ย fundamental มันก็เป็นอย่างนั้นนะคือแบบว่า yield โลกขึ้น yield ไทยก็ควรจะขึ้นต้นทุนการ เงินของ Finance ก็ควรจะขึ้นด้วยแต่ว่ากลุ่มอื่นมันก็บางกลุ่มก็อาจจะภาพเป็นอย่างนี้นะแต่กลุ่มอื่นเนี่ย ไอ การ response ของหุ้นต่อ bond yield สหรัฐเนี่ยมันไม่สูงเท่า Finance Finance นี่คือแบบว่า bond yield ขึ้น Finance ลงเลยผมก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่ตลาดไทยมัน sensitive กับ bond yield สหรัฐขนาดนั้นนะฮะแต่ก็อ่ะถ้ามันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังไว้นิดนึงอย่างที่กองเล่าให้ฟังว่าถ้า bond yield ปรับเพิ่มขึ้นช่วงสั้นหุ้นไทยโดยเฉพาะกลุ่ม Finance เนี่ยอาจจะมีแรงกดดันบ้างระยะสั้นนะฮะ เอ่อ ก็มีคำถามในแชทนะฮะ ตัว Fitch Rating ลดความน่าเชื่อถือ ยู เอส กระทบ bond yield ขนาดไหนก็เมื่อกี้กองได้ตอบไปแล้วนะครับคำถามว่าตอนนี้เราควรซื้อกองทุนตราสารหนี้อเมริกาไหมฮะ
ก็จริงๆผมว่า ก็อาจจะอย่างที่บอกนะครับเราก็อยากจะซื้อที่จุดที่ที่ยิวมันสูงที่สุดนะครับแต่ว่าตอนนี้มันก็อาจจะลุกคือคือด้วยด้วยโมเดลที่เราทำเนี่ยมันควรจะอยู่สักประมาณ
เออ
สี่จุดหนึ่ง นี่แหละนะครับแล้วก็อาจก็น่าจะใกล้สูงที่สุดละแต่ว่าอย่างที่บอกเนี่ยพอมันเป็นเป็นประเด็นเรื่อง
อ่าฮะ
supply demand เรื่อง sentiment เนี่ยมันก็อาจจะมีการ
ฮะ
overshoot ขึ้นไปได้
อ่าฮะ
นะผมคิดว่าก็ถ้าเกิดมีเงินก็อาจจะจะแบ่งเป็นเป็นไม้ก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
ตอนนี้เราคิดว่าอาจจะเข้าไปสอนสักสักไม้หนึ่งแล้วก็อาจจะเก็บไว้อีกไม้หนึ่งเผื่อมันทะลุขึ้นไปอ่า
สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็สี่จุดหนึ่งซื้อ สี่จุดสอง ซื้ออะไรเงี้ยฮะ
ใช่ครับ
แต่คิดว่าไม่น่าจะไปไกลกว่านี้แล้วก็ถ้าเกิดถือไปถึงสิ้นปีก็น่าจะได้กำไรเพราะว่า bond yield น่าจะลงตอนช่วงปลายปีอ่าฮะโอเค
ใช่ครับ